ทานบารมี บารมีคือการให้ ทานคือการให้ปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การให้ คือการให้สิ่งของเงินทอง ให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยกิริยาสุภาพอ่อนโยน ให้ด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ทานสองอย่าง 1. อมิสทาน ให้ข้าวของเงินทองของกินเครื่องใช้ 2. ธรรมทาน ให้วิชาความรู้ ให้คำแนะนำตักเตือน ให้สติให้ข้อคิด ให้กำลังใจ รวมถึงอภัยทาน การให้อภัยกันด้วย ทานอีกในหนึ่ง หมายถึงผู้ให้และผู้รับมีสองอย่างคือ 1. ปาติปุคลิกทาน ให้โดยเจาะจงบุคคลหรือสถานที่ ซึ่งได้ประโยชน์แคบจำกัดเพราะคนหรือสถานที่เช่น พ่อแม่ให้อาหารแก่ลูก 2. สังฆทาน ไม่เจาะจง ให้เป็นสาธารณะเช่น การสร้างถนนหนทาง สะพานขุดบ่อน้ำ สร้างศาลา สร้างโรงเรียนโรงพยาบาล ตั้งโรงทานเป็นต้น การให้ทานประกอบด้วยองค์สาม 1. ตั้งใจไว้ก่อนจะให้ ใจศรัทธาเลื่อมใส 2. ตั้งใจในขณะกำลังให้ ใจสะอาดผ่องแผ้ว 3. ครั้นให้แล้วก็อิ่มใจทุกขณะที่นึกถึง ปลาบปลื้ม ยินดี การให้ทานสามลักษณะ 1. ให้เพื่อสงเคราะห์ ยึดเหนี่ยวน้ำใจกันเช่นสามีให้ภรรยา ญาติมิตรให้แก่ญาติมิตร 2. ให้เพื่ออนุเคราะห์ เช่นผู้มีทรัพย์ให้แก่คนยากจน อนาถาตกทุกข์ได้ยาก 3. ให้เพื่อบูชาคุณ เช่นบุตรให้แก่บิดามารดา ศิษย์ให้แก่ครูอาจารย์ ทายกทายิกาถวายจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ สามเณร ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นสุปฏิปันโน การให้ทานของสัตบุรุษ คือคนดีห้าประการ 1. ให้ทานด้วยศรัทธา ทำให้เป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมาก 2. ให้ทานโดยเคารพ อ่อนน้อมละมุนละม่อม ทำให้เป็นคนมั่งคั่ง ลูกหลานญาติมิตรก็เชื่อฟังถ้อยคำด้วยดี 3. ให้ตามกาลอันสมควร เช่นวันพระวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา ในงานมงคล งานอวมงคล วันตรุษ วันสงกรานต์เป็นต้น 4. ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์ ให้ด้วยจิตเมตตากรุณา 5. ให้ไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน คือให้ตามกำลังทรัพย์และสิ่งของที่มีอยู่ ไม่ต้องรบกวนผู้อื่นมาให้ทาน ไม่ให้จนตนเดือดร้อน ทานจะมีผลอานิสงส์มาก ต้องประกอบด้วยคุณสมบัติ3ประการ 1. วัตถุบริสุทธิ์ ของที่ให้เป็นของบริสุทธิ์ได้มาโดยสุจริต 2. เจตนาบริสุทธิ์ มุ่งความบริสุทธิ์ในจิตใจ ถอนความเห็นแก่ตัวออกจากใจ ทำลายความโลภและความตระหนี่เสียได้ 3. บุคคลบริสุทธิ์ หมายถึงผู้ให้ คือทายก และผู้รับคือปฏิคาหก เป็นผู้บริสุทธิ์ คือมีศีลมีธรรมตามฐานะภาวะของตน การถวายทานแด่พระสงฆ์ผู้มีศีลบริสุทธิ์มีอานิสงส์มาก การให้ทานเป็นเหตุให้จิตใจของผู้ให้บริสุทธิ์สงบผ่องใส จิตใจที่บริสุทธิ์สะอาดผ่องใส เป็นเหตุให้ปัจจัยสนับสนุนส่งเสริม ให้ผู้ทำทานเจริญก้าวหน้า เรียนเก่ง ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง อาจหาญในสังคม เป็นผู้น้อยก็น่ารัก เป็นผู้ใหญ่ก็น่าเคารพ เป็นผู้เสมอกันก็น่านับถือ ควรบำเพ็ญซึ่งทานคือการให้ ท่านว่าไว้สวยงาม3สถาน 1ให้ของ2ธรรมะชนะมาร อภัยทานที่3งามเหลือเกิน เป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นยาจก มีคนยกคนรักมีศักดิ์ศรี เป็นผู้ของ้อเขาไม่เข้าที เสียศักดิ์ศรีคนชังรังเกียจเรา 2ฐานะวิจัยให้เห็นแจ้ง อย่าเคลือบแคลงกังขาอย่าโง่เขลา เป็นผู้ขอผู้ให้ตามใจเรา จะเลือกเอาอย่างไหนคิดให้ดี นิทานเรื่องทานบารมี การให้ทานของพระเจ้าโพธิสัตว์ เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐีในนครนั้น พออายุได้16 ปีสำเร็จการศึกษาจากสำนักอาจารย์ทิสาปาโมก แห่งตกศิลา เมื่อบิดาถึงแก่กรรมแล้วก็ได้รับตำแหน่งเศรษฐีแทนบิดา จัดตั้งโรงทานไว้ถึง6 แห่ง บริจาคทานแก่คนกำพร้า อนาถาเป็นประจำ รักษาอุโบสถศีลในวันอุโบสถเป็นประจำ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่แม่ครัวนำสำรับข้าวหวานออกมาตั้งให้แก่ทานเศรษฐีบริโภค ขณะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆ เที่ยวโปรดสัตว์มาถึงประตูเรือนท่านเศรษฐีนั้น พอท่านเศรษฐีเห็นพระ ก็สั่งให้คนรับใช้ไปรับบาตรมา เพื่อจะได้ตักบาตรถวายพระ ขณะนั้นพญามารผู้ใจบาปเห็นอาการเช่นนั้นก็โกรธคิดในใจว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นี้อดอาหารมา7 วันแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้อาหารคงตายแน่ เราจะทำลายพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นั้นให้ได้ คิดแล้วก็เนรมิตหลุมฐานเพลิงลึกประมาณ80 ศอก ลุกโพลงอยู่ตลอดเวลา ไว้ตรงหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ยืนอยู่ในอากาศ เมื่อคนใช้เดินไปเห็นหลุมฐานเพลิงขวางหน้าอยู่ จึงรีบกลับมาหาท่านเศรษฐี เรียนให้ทราบว่ามีหลุมฐานเพลิงขวางหน้าอยู่ข้ามไปไม่ได้ขอรับ พระโพธิสัตว์คิดว่า พญามารคงมารบกวนอีกเช่นเคย จึงมาคิดว่า วันนี้คงรู้กันว่าเราหรือมาร ใครจะมีกำลังหรืออานุภาพมากกว่ากัน จึงยกภาชนะอาหารลงจากเรือนตรงไปยังพระปัจเจกพุทธเจ้า ไปยืนอยู่ที่ปากหลุมฐานเพลิง พญามารบอกว่า หลุมฐานเพลิงนี้ เราเนรมิตขึ้นเพื่อขัดขวางการทำบุญให้ทานของท่าน พระโพธิสัตว์กล่าวกับพญามารว่า ดูก่อนมาร เราจะไม่ยอมให้ท่านทำอันตรายแก่ทาน แก่ชีวิตของเรา และแก่ชีวิตของพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วกล่าวว่า ขอท่านได้โปรดรับอาหารบิณฑบาตของข้าพเจ้าเถิด แล้วกล่าวต่อไปว่า ถึงแม้ข้าพเจ้าจะหัวห้อยลงไปในหลุมนรกก็ตามเถิด ข้าพเจ้าจะไม่ทำบาป ขอพระคุณเจ้าได้โปรดรับบิณฑบาตนี้ด้วยเถิด เจ้าค่ะ เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวคำนี้แล้ว ถือสำรับข้าวหวานเดินข้ามหลุมถ่านเพลิงไปได้ โดยมิได้มีอันตรายแม้แต่น้อย ขณะนั้น ดอกบัวผุดขึ้นมารับเท้าพระโพธิสัตว์ไว้ มิให้ต้องความร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว พระโพธิสัตว์ตักบาตรสมความปรารถนา ฝ่ายพญามารเมื่อไม่ได้ดั่งใจ จึงอันตรธานไปในทันทีนั่นเอง การที่พระโพธิสัตว์ให้ทานในคราวนี้ จัดเป็นทานบารมี